สวัสดีครับดองของเล่นกลับมาอีกแล้วนะครับกับ MODEROID นะครับหุ่นเหล็กหมายเลขยี่สิบแปดนะครับทั้งสองรุ่นนะครับเพราะว่า ผมสั่งมาแฮ่ แต่ว่าเราวันนี้จะมาเปิดแค่ ดูแผงกันนะครับแล้วก็ ผมสั่งตัว เอฟ เอ็กซ์ เหรอ เอฟ เอ็กซ์ ยี่สิบแปด เอฟ เอ็กซ์ ไปด้วยนะครับ มันเป็นความทรงจำของผมเองนะ โอเคเดี๋ยวดูหน้ากล่องกันก่อนนะครับสำหรับตัวแรกเนาะ นี่นะฮะ tetsujin โอ้ ยังสวยอ่ะ อืมซิโยชิ โนนากะ คนวาดนะครับ อ่าดูด้านข้าง ด้านข้างเป็นฉากเนาะ ด้านข้างเป็นฉากนะครับผมเพิ่งเคยมีงาน MODEROID ครั้งแรกนะครับไม่เคย มีงานของ MODEROID เลย อ่า อันนี้ แบบนี้ ข้างล่างแบบนี้ ข้างหลัง เป็นแบบนี้นี่ ตั้งใจว่าจะประกอบเพื่อเอามาตั้งโชว์นะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะทำได้หรือเปล่า แต่ว่าวันนี้มาแกะเฉยๆนี่นะ ชอบมาก เหล็กยี่สิบแปด เท่ อ่ะ นี่นะครับ เออผม pre-order มานะครับจำราคาไม่ได้ เดี๋ยวไปรื้อให้อีกทีหนึ่งว่าได้มาเท่าไหร่ ร้านอะไรนะ โอเคอันนี้คือตัวแรกต่อไปตัวที่สอง นี่ครับ หน้ากล่อง เหมือนกำลังถีบแบ็คออกอยู่ โอ้ โหดจริงๆแต่อันนั้นอันนั้นผมจำตัวลายไม่ได้ชื่ออะไร นี่ก็เป็นฉากเหมือนกัน นี่นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะ นี่ แบบมีคนขี่ตามบังคับด้วย มีไอพ่น โอเค เดี๋ยวเราดูข้างในกันนะครับ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเรามาแกะอันนี้กัน กี่บนกี่ล่างเนี่ย กี่บนนี่แหละอ่ะ เงบอ่าเรียบร้อย นี่ไง กล่องจะได้ไม่พัง โอ้ นี่นะข้างในเป็นแบบนี้นะ สำหรับคนไหนที่ยังไม่เคยเล่นของ MODEROID นะครับ แบบผมนะ นี่หูดิ นะแบบนี้ ทูอย่างเจ๋ง อ่า แพงนะครับ สวยจัง นี่ หน้าตา สีนะสีของหุ่นนะ สีนี้ เป็น ปกติ ก้อนนี้ ไอพ่น แล้วก็สีแดง สีเขียว ที่แนบกับอกนั่นเอง โอ้ นี่ หน้าตาของพระเอก นี่นะ นี่ สวยนะ ชิ้นส่วนก็ดูไม่ได้เยอะ เท่าไหร่ คิดว่าน่าจะ ประกอบได้นะ อันนี้สีเหลือง โอเค สวยงาม อันนี้เป็นคู่มือครับ คู่มือประกอบด้านหน้าด้านหลัง นี่ ไม่มีสติกเกอร์นะ อืม ไม่มีสติกเกอร์นะครับ ก็เดี๋ยวดู อ๋อ มันเป็นเล่มอย่างนี้เลยโอ้ นี่ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ส่วนนี้คือจำนวนแผงนะครับ มีทั้งหมด อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด แผง ไม่มีสติกเกอร์ นี่คือวิธีประกอบแต่แรก เขาก็เริ่มจาก ตัวและหัวเลย งั้นแสดงว่าหัว หัวจะขยับไม่ได้ อืม หัวขยับไม่ได้นะครับ เพราะว่าหัวมัน มันยึดติดกับตัวไปเลย ใช่ไหม ใช่ หัวยึดติดกับตัวไปเลย คู่มือเป็นสีนะครับ สวยทีเดียว นี่ เจ๋งว่ะ นี่ นี่นะฮะ แล้วก็เอามาประกอบกัน โอ้ย แจม อืม แล้วก็ได้ตัวนี้ โอเค จบไปสำหรับตัวแรก เก็บคืนก่อนนะ จะได้ประกอบไหม เรา อืม ถือว่าเป็นอะไรใหม่ๆ เพราะว่าไม่เคยมีของ MODEROID สวยดี โอ้ กล่องทำมาดีนะ อืม โอเค เก็บหนึ่ง เหลืออันนี้ นี่ฮะ ไม่อยากให้กล่องมันเป็นรอยก็ใช้ไม้บรรทัดงัดเอา เหมือนเดิม เหมือนเดิม วับ โอ้ อ๋อ นี่มีสติกเกอร์มาด้วย โอเค สำหรับตัวนี้ สี นี่นะครับ อันนี้เหมือนหัวจะขยับได้นิดหน่อย นี่นี่น่าจะเป็นหัวนะ นี่หัว แล้วก็สีแดง สีเหลือง อันนั้นคือตรงเข็มขัด ตรงเอว เนี่ย เข็มขัดกับเอว ข้อต่อนะครับ นี่ก็ข้อตรงพวกหัวไหล่ พวกตรงขา ตรงแขน นี่มีสติกเกอร์ด้วย สี่อันเอง ต่อมา อันนี้เป็นตรงแขนกับมือนะครับ ก็จะมีเขียนว่า ยี่สิบแปด อยู่นะ <coughs> อืม สวย อันนี้เป็นเท้านะครับ หมดแล้ว แค่หมดแล้ว ก็คู่มือประกอบ หน้าหลัง เหมือนกันเป็นแผ่นแบบนี้ โอ้ยังแจ่มว่ะ ชอบมาก ชอบมาก มีกี่แผงนะครับ ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้อันนี้น้อยกว่า แล้วก็มีสติกเกอร์ มาให้นะ เอ่อ อันนี้ก็เริ่มจากหัวเหมือนกัน นะครับ หัวเล็กมาก แผง เป็นสีทั้งหมดนะครับ อ๋อ นึกออกแล้ว น่าจะได้มา เหมือนตัวละแปดร้อยมั้ง ของร้าน New Toy New Toy นี่ อืม อืม อันนี้คือประกอบแล้วนะครับ สเวฟ เจ๋งไง เหมือนงัดหัวขึ้นได้ด้วยเหรอตัวนี้เนี่ย ใช่ไหม เหมือนหัวมันเงยหน้าขึ้นได้อะเนี่ยเอาเงยหน้าเพราะเป็น เป็นบิน โอเค หมดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็มาแกะแผงให้ดูนะครับ แล้วก็ มาเปิดกล่องให้ดูว่า MODEROID กล่อง MODEROID ของ หุ่นเหล็ก หมายเลขยี่สิบแปดน่ะ หน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่เคย เล่น MODEROID เลยแบบผม รู้สึกอย่างไรนะครับ ปกติเล่นแต่ของบันได โอเค สำหรับคลิปนี้ ก็น่าจะลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะพยายาม ต่อสักตัวหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย